สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระหลากหลายเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นจะพามาติดตามอาหารแก้อาการท้องผูกที่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยช่วยควบคุมน้ำหนักได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ากินมากจนเกินไปและเร็วจนเกินไปจะก่อให้เกิดปัญหาได้ค่ะในขณะเดียวกันวันนี้จะพาลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ติดตามการศึกษาดูงาน เรื่องการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปสรุ่นที่ สิบสาม ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ไปดูการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านแม่ต่ำในพื้นที่ภาคเหนือเวลานี้ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ ฝนก็ไม่ตกน้ำบาดาลก็ไม่มีเกษตรกรไม่สามารถทำการเกษตรได้ จะปลูกข้าวก็ยากลำบากเหลือเกิน พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาการท้องผูกที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ แต่ห้ามปล่อยไว้โดยเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดมีอาการท้องผูกเรื้อรังแล้วก็จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาค่ะซึ่งจริงๆแล้วอาการท้องผูกเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ได้ไม่ยากเลยทำเองได้ง่ายๆที่บ้านยกตัวอย่างเช่นปรับพฤติกรรมในการกินค่ะมีอาหารหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่กินไปแล้วเนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้นแล้ววัตถุดิบ หาได้ง่ายมากในบ้านของเราก็มีแถมยังมีราคาไม่สูงอีกด้วยส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันที่เร่งรีบทำให้เราอาจจะละเลยใส่ใจเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพจนทำให้เกิดอาการท้องผูกซึ่งพร้อมจะพัฒนากลายเป็นโรคต่างๆได้ค่ะแต่จริงๆแล้วก็มีวิธีการแก้ไขได้ง่ายๆเพียงแค่เลือกกินอาหารที่เหมาะสมโดยอาหารที่อาจช่วยแก้ท้องผูกได้มีดังนี้เริ่มต้นจากผักและผลไม้นะคะการขาดไฟเบอร์หรือใยอาหารอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการท้องผูกอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าผักและผลไม้เป็นกลุ่มอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารอาหารที่มีประโยชน์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะว่าภายในหนึ่งวันควรจะรับประทานผักหรือผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัมหรือเทียบเท่าไฟเบอร์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กรัมก็อาจช่วยทำให้ลำไส้ทำงานได้อย่างปกติค่ะแอปเปิลมะนาวส้มกีวีผักปวยเล้งผักใบเขียวอื่นๆและพืชตระกูลถั่วถือเป็นผักผลไม้ที่เชื่อกันว่ามีไฟเบอร์สูงและมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการท้องผูกนอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระจากพืชผักยังอาจช่วยบำรุงร่างกายในด้านอื่นๆอีกด้วย น้ำเปล่าเป็นที่รู้กันอย่างกว้างขวางอยู่แล้วนะคะอ้างอิงกันมาจากคำแนะนำของแพทย์ที่บอกว่าคนทั่วไปควรจะดื่มน้ำประมาณ แปด แก้วหรือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวันค่ะเพื่อที่จะช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างปกติซึ่งก็จะรวมถึงการทำงานของลำไส้และระบบขับถ่ายโดยของเหลวจะช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวลงและสามารถขับออกได้ง่ายขึ้น ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นนี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของว่างที่อร่อย และเป็นของโปรดของใครหลายคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าป๊อปคอร์นเนี่ยยังอาจจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้อีกด้วย เพราะป๊อปคอร์นเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ โดยการเลือกรับประทานป๊อปคอร์นที่ปรุงโดยไม่ใช้น้ำมันในปริมาณ สาม ถ้วย ร่างกายของเราอาจได้รับไฟเบอร์ประมาณ สามจุดห้า กรัม และได้รับพลังงานไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ โปรไบโอติก โปรไบโอติกเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่อาศัยอยู่ภายในลำไส้ของมนุษย์ ช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย รวมถึงสุขภาพด้านอื่นๆ แลคโตบาซิลัส เป็นหนึ่งในโปรไบโอติกที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เชื้อเหล่านี้มักจะพบในอาหารหมักดอง เช่น โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ ชาหมัก และแตงกวาดองค่ะ Whole grain Whole grain คือธัญพืชที่ผ่านการขัดสีน้อย จึงทำให้คงคุณค่าทางอาหารสูงกว่าธัญพืชที่ขัดสีแล้ว ซึ่งก็จะรวมถึงไฟเบอร์ด้วย หากในวันที่ท้องผูกและต้องการพลังงาน ลองเปลี่ยนมารับประทานผลิตภัณฑ์ หรืออาหารที่ทำจาก whole grain แทนธัญพืชขัดสี อย่างขนมปัง whole grain พาสต้า หรือซีเรียลจากธัญพืชขัดสีน้อย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ธัญพืชขัดสีอาจจะส่งผลให้อาการท้องผูกรุนแรงขึ้นมาได้ค่ะ ชาสมุนไพร ชาสมุนไพรจะมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ออกฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ สรรพคุณของชาสมุนไพรก็อาจจะแตกต่างกันไปตามชนิดของสมุนไพรของชานั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อกันว่าชาดำ ชาเขียว มะขามแขก ชุมเห็ดเทศ สะระแหน่ เป็นสมุนไพรที่สามารถแก้อาการท้องผูกได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ควรจะรับประทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เหมาะสมหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีโรคประจำตัวควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการรักษาด้วยอาหารแก้ท้องผูกนะคะ ถ้าเกิดรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการท้องผูกเรื้อรัง ควรต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยอย่างถูกต้อง นอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำก็จะช่วยทำให้ลำไส้และระบบอื่นๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับถ่ายให้เป็นเวลา ซึ่งเวลาที่แพทย์แนะนำก็คือ ห้าถึงสามสิบ นาทีหลังจากที่ตื่นนอนนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าอาหารที่มีไฟเบอร์จะช่วยในเรื่องแก้อาการท้องผูกได้ แต่เราจะมาลงลึกกันต่อนะคะ ในส่วนของอาหารไฟเบอร์สูงเนี่ย เมื่อกินเข้าไปแล้วจะมีผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง ทำความเข้าใจกันหน่อยแล้วกันค่ะ อาหารไฟเบอร์สูง เป็นอาหารที่มีไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบตามปริมาณ หรือมากกว่าปริมาณสารอาหารอ้างอิงที่ควรได้รับในแต่ละวันอาหารไฟเบอร์สูงนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในการดูแลระบบย่อยอาหารให้มีสุขภาพดี และยังเป็นอาหารที่หาได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ การกินอาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำอาจทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น อาการคลื่นไส้หรืออ่อนเพลียจากการกินอาหาร อาการท้องผูก โรคริดสีดวงทวาร โรคถุงผนังลำไส้อักเสบ โรคลำไส้แปรปรวน โรคอ้วน โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งลำไส้ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ การกินอาหารไฟเบอร์สูง จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้าม เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่ป้องกันการเกิดโรค หรือปัญหาสุขภาพเหล่านี้ ไฟเบอร์หรือใยอาหารเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ไฟเบอร์เนี่ยสามารถที่จะแยกได้ออกเป็นสองชนิดด้วยกัน นั่นคือไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำที่ช่วยลดไขมัน และระดับน้ำตาลในเลือดได้ จะพบมากในข้าวโอ๊ต แอปเปิล แครอท และไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำที่ช่วยเพิ่มการทำงานของระบบขับถ่าย และเพิ่มปริมาณอุจจาระ ไฟเบอร์ชนิดนี้พบได้มากในรำข้าวสาลี ถั่วเขียว และมันฝรั่งค่ะยิ่งไปกว่านั้น อาหารไฟเบอร์สูงยังเป็นอาหารที่จะมีส่วนประกอบของวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ช่วยควบคุมน้ำหนัก ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ช่วยป้องกันการกินอาหารมากเกินไป และป้องกันอาการหิวระหว่างมื้ออาหารในแต่ละมื้อ ช่วยบรรเทาและป้องกันการเกิดอาการท้องผูก รวมทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวอย่างของอาหารไฟเบอร์สูงที่หาได้ทั่วไป ได้แก่ผลไม้สดอย่างกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ส้มเขียวหวาน มะม่วง สตรอเบอรี่ อะโวคาโด แอปเปิล ผักสด เช่น บีทรูท บรอกโคลี แครอท ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักบุ้งจีน มะเขือเทศ และผักโขมเป็นต้น ถั่วก็อย่างอัลมอนด์ ถั่วแระ ถั่วแดง ถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ ถั่วขาว ถั่วดำ ธัญพืช อาทิข้าวโอ๊ต ข้าวโพด ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ อาหารแปรรูป อย่างซีเรียลอาหารเช้า ธัญพืชอัดแท่ง โยเกิร์ต หรือไอศกรีมบางประเภท อย่าลืมนะคะ อย่าคิดว่าอาการท้องผูกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วปล่อยไว้ เพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้แล้วทำให้มีอาการท้องผูกเรื้อรัง อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา เป็นสุขภาพเป็นโรคร้าย อย่างที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ริดสีดวงเท่านั้นนะคะ และจากข้อมูลเราพบว่าร้อยละห้าสิบของผู้ที่มีอาการท้องผูกอะค่ะ สามารถจะกลับมาขับถ่ายเป็นปกติได้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนวิถีของการใช้ชีวิตและพฤติกรรมเท่านั้นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กินอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำในปริมาณที่มากพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าพาไปศึกษาดูงาน เรื่องของการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต สักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่ สิบสาม นะคะ การศึกษาอบรมในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะมีการอบรมกันแบบออนไลน์และออนไซต์แล้ว ผู้เข้ารับการอบรมยังได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงาน เรื่องของการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่ต่างๆด้วยล่าสุดเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไปในครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คณะผู้เข้ารับการอบรมโครงการนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่ สิบสาม ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อศึกษาดูงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริต วันแรกผู้เข้ารับการอบรมได้ฟังการบรรยายจากผู้บริหารอุทยานแห่งชาติสิรินาถเรื่องการป้องกันพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติสิรินาถทั้งทางทะเลและทางบกซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีพื้นที่กว่า สามร้อย แปลงที่เข้าข่ายกระทำความผิดโดยมีการส่งให้กรมที่ดินร่วมพิสูจน์ตรวจสอบว่าดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถ้าหากพบดำเนินการโดยมิชอบกรมที่ดินจะสั่งเพิกถอนทั้งนี้ปัญหาการบุกรุกที่ดินในภูเก็ตนอกจากเจ้าหน้าที่กรมที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีส่วนร่วมทำผิดระเบียบแล้วในส่วนของท้องถิ่นก็มีส่วนในการกระทำความผิดในการออกใบอนุญาตก่อสร้างเช่นกัน ส่วนในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ซึ่งถือเป็นวันที่สองของการศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต คณะผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าพบนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมกับรับฟังการบรรยายภาพรวมของจังหวัดภูเก็ต ทั้งโครงสร้างทางเศรษฐกิจ สถานการณ์การท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ มาตรการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงแผนฟื้นฟูจังหวัดภูเก็ต โดยมีการตั้งเป้าหมายให้ภูเก็ต มีศักยภาพแข่งขันกับเมืองใหญ่ในต่างประเทศ อย่างสหรัฐ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งต้องเร่งสร้างให้ภูเก็ตเป็นมังกรแห่งทะเลใต้ ยึดหลักสามคำ ภาพลักษณ์ ภาพจริง ภาพฝัน สำหรับภาพจริง คือต้องทำให้ได้ นั่นคือเที่ยงธรรม ซื่อสัตย์ ใสสะอาด เพื่อให้ทุกคนเชื่อถือ สร้างพลังศรัทธา ส่งผลให้เกิดการรวมพลัง ภาพฝัน ทำอย่างไร ทำให้ภาพจริงยั่งยืนให้ยาวนาน จากนั้นได้รับฟังการบรรยาย เรื่องการบริหารจัดการสำนักงานปปช.ภาค แปด บทบาทการทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยกำหนดเป้าหมายตรวจสอบข้อเท็จจริง และเร่งรัดไต่สวนดำเนินคดี ทั้งงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สิน งานป้องกันทุจริต ส่วนใหญ่จะเป็นการบุกรุกที่ดินของรัฐ รวมทั้งจัดกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายเยาวชน นอกจากนี้ยังใช้ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช.รวบรวมข้อมูลการแจ้งเบาะแส รวมทั้งข่าวเกี่ยวกับการทุจริต หรือเหตุการณ์ที่ส่อว่าจะเกิดการทุจริตจากช่องทางต่างๆ ของสำนักงานปปช.หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายภาคประชาชน สื่อสังคมออนไลน์ และสื่อมวลชนทุกแขนง ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงติดตามเฝ้าระวังวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วส่วนช่วงบ่ายคณะผู้เข้ารับการอบรมไปดูงานและฟังคำบรรยายในหัวข้อ อำนาจหน้าที่และสิ่งท้าทาย รวมถึงสิ่งที่เผชิญในการป้องกันรักษาทรัพยากรชายฝั่งและทางทะเล ซึ่งกรมเจ้าท่าได้มีการบรรยายถึงพันธกิจของกรม อำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของกรม ที่มีทั้งพื้นที่ทางบกและทางทะเล รวมทั้งการดูแลผู้ประกอบการทางเรือ ทั้งนอกและในน่านน้ำอันดามันและบทบาทอำนาจและอำนาจของกรมศุลกากร มีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไร ในเรื่องของการนำเข้าและการส่งออกจากประเทศไทย โดยมีการเก็บภาษีตามกฎหมาย รวมทั้งจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกรมสรรพากร ส่วนในวันที่สามของการดูงาน นั่นคือวันที่ สิบหก มิถุนายน นยปสรุ่นที่ สิบสาม ได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายวิทยาอาคมพิทักษ์กรรมการปปช.เป็นประธานในการเยี่ยมชมศูนย์ครั้งนี้ สำหรับศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์สั่งการปฏิบัติการแซนด์บ็อกซ์ เป็นหนึ่งใน สิบสี่ จังหวัดที่ศูนย์ทำศูนย์วิทยุดิจิทัล ที่สามารถคุยกันด้วยเสียงและส่งภาพได้ ป้องกันการดักฟัง ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน ความสำเร็จและคลี่คลายคดีก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุ ที่มา และการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ระบบวิทยุดิจิทัล พี เอส แอล ที อี และศูนย์สั่งการ Dispatch Center จังหวัดภูเก็ต ส่วนในวันสุดท้ายของการดูงาน สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร นยปส รุ่นที่ สิบสาม ศึกษาดูงานด้านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ของเทศบาลนครภูเก็ต การทำงานของเทศบาลในกระบวนการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นการยึดมั่นการบริหารบ้านเมืองที่ดี เปิดเผยข้อมูลเน้นความโปร่งใส ตรวจสอบได้ในการบริหารงบประมาณเป็นระเบียบ ข้อบังคับอย่างเคร่งครัด เช่นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอย่างโปร่งใส รวมถึงเคร่งครัด เรื่องร้องเรียนในการทุจริตต่อหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกระดับ รวมถึงส่งเสริมในการสร้างจิตสำนึกให้ทุกฝ่าย นอกเหนือจากการเดินทางไปศึกษาดูงานเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้ว คณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนยปสรุ่นที่ สิบสาม ก็ได้เข้าเยี่ยมบ้านพักเด็ก มูลนิธิบ้านเด็กตะวันฉาย พร้อมกับมอบเงินสนับสนุน ห้าหมื่น บาท ให้กับทางมูลนิธิ เพื่อนำไปปรับปรุงสนามกีฬาของมูลนิธิที่ชำรุดทรุดโทรมจนไม่สามารถใช้งานได้ และเพื่อป้องกันอันตรายแก่เด็ก ในการที่ต้องใช้สนามกีฬาที่อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน พร้อมกับจัดเลี้ยงอาหารเด็ก เพื่อร่วมสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เติบโตขึ้นเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป คุณผู้ชมคะการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปสรุ่นที่ สิบสาม นี้นะคะ ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการเดินหน้าปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันให้เป็นรูปธรรมและหมดไปจากสังคมไทย โดยต้องเน้นเรื่องของการสร้างการตระหนักรู้และความร่วมมือของทุกภาคส่วนแบบบูรณาการนั่นเองค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายฉัตรชัย สิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ภายในชุมชนพัฒนาบ่อนไก่ถนนพระรามที่สี่ แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนแออัด ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้และห้องเช่า ส่งผลทำให้บ้านเรือนถูกเพลิงไหม้ เสียหายไปกว่า สี่สิบ หลัง มีประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตได้รับผลกระทบธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน เตรียมประสานงานกับกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมหาแนวทางสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านที่อยู่อาศัยโดยเร็วต่อไป
ขอเชิญร่วมงานพระพุทธบาทฮีโร่รัน สองพันยี่สิบสอง ก้าวที่ หกสิบหก เพื่อส่งต่อลมหายใจให้ทุกคนกลับมายิ้มได้ แล้วเจอกันนะครับ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ